ขอเชิญเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มกราคม 2568 ณ สนามกีฬากลางตำบลนาทอน อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรามาชมในรายละเอียดกันนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ แล้วก็ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ หรือจะเป็นท่านที่ชมอย่างเดียวไม่กดติดตามก็ได้นะครับ กดติดตามหรือไม่กดติดตามก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการกดติดตามนั้นก็คือขอบพระคุณกันมากๆครับ การกดติดตามคือกำลังแรงใจที่ส่งมอบกับช่อง YouTube ช่องนั้นๆนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะเป็นช่องของ YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ คุณผู้ชมไปดูช่อง YouTube ช่องไหน ก็ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามทางช่อง YouTube ของเขาให้เขาด้วยนะครับ เป็นกำลังแรงใจสำหรับช่อง YouTube นั้นๆนะครับ หรือคุณผู้ชมชมเทปไหนแล้วมีความรู้สึกว่าประทับใจกดถูกใจได้ครับ กดแสดงความคิดเห็นได้ครับ การแสดงความคิดเห็น จะต้อง เป็นการแสดงความคิดเห็นแบบสุภาพนะครับ ใช้ข้อความที่สุภาพ ถ้าใช้ข้อความที่ไม่สุภาพเนี่ยก็จะบล็อกกันทันทีครับ บล็อกแล้วท่านก็แสดงความคิดเห็นไม่ได้ต่อไปนะครับ ท่านอาจจะเข้าชมช่อง YouTube นั้นๆไม่ได้อีกต่อไปนะครับ ถ้าเกิดการบล็อกกันขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแสดงความคิดเห็นด้วยข้อความที่สุภาพสุภาพเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ท่านที่ถ้าชื่นชอบนะครับ ต้องการที่จะแชร์ต่อก็สามารถที่จะกดแชร์ต่อไปได้เลยนะครับ กดที่แชร์แล้วคัดลอกลิงก์แล้วไปวางในสื่อโซเชียลต่างๆได้เลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการในการแชร์นะครับ ชื่นชอบเทปไหนก็สามารถที่จะนำไปแชร์ต่อกันได้เลยนะครับ อนุญาตในการแชร์ต่อครับ แล้วก็ท่านที่ชมทางช่อง YouTube ช่องอื่นๆนะครับ ฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เพราะว่าดังที่บอกกันไปในหลายๆเทปเนี่ยนะครับว่า ช่องหลักๆเนี่ยเราจะออกอากาศกันทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมครับ แล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมเจอทางช่อง YouTube ช่องไหนก็ตามแต่ครับ ฝากมากดติดตามทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ คุณผู้ชมกดติดตามไม่ได้ ช่อง YouTube ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ การกดติดตามก็คือเป็นการกดเพื่อกำลังแรงใจนะครับกับช่อง YouTube นั้นๆครับเขาจะได้ค่าโฆษณาก็ต่อเมื่อมีการดูเทปรายการแล้วมีโฆษณาขึ้น แล้วคุณผู้ชมดูโฆษณาจบเขาถึงจะได้ค่าโฆษณานะครับ แต่การได้โฆษณานั้นเพียงแค่1สตางค์เท่านั้นเองครับ ใน1สตางค์นั้นจะต้องไปหักภาษีต่างประเทศอีกประมาณ 35% ครับ ไม่ได้อะไรนะครับ แต่เขาทำเพื่อต้องการที่จะส่งความสุขให้กับคุณผู้ชม ได้ชมได้ดูกันทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับนำข้อมูลโน่นนี่นั่นมา บอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมกันได้รับชมได้รับทราบกันทางช่อง YouTube ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฝากกดติดตามให้เขาด้วยก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ช่องไหนๆก็ตามแต่ครับ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ 0993154905 ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับ ข่าวงานบุญ งานวัด งานมัสยิด งานการกุศลต่างๆเนี่ยฝากมาได้เลย หรือจะเป็นงานศพงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชา งานโน่นนี่นั่นครับที่มันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนคุณผู้ชมฝากข่าวมาได้เลยครับพร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ฟรีๆให้กับคุณผู้ชมกันนะครับทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมและก็สื่อโซเชียลต่างๆของบ่าวจอมเน็ตซิมครับที่จะคอยประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับหรือจะเป็นการลงโฆษณาครับ30เทป 1,000 บาทก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันหรือจะเป็นแบ่งเป็นเทปละ100 บาทก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ 0993154905 นะครับ มาถึงของเราครับที่บอกกันไปนะครับว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงของการจัดกิจกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะครับประจำปี 2568 ครับงานวันเด็กเนี่ยก็คือตรงกับวันเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราคมครับเรากางปฏิทินเลยครับเสาร์สัปดาห์แรกไม่ใช่นะครับเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราคม 2568 เท่านั้นนะครับเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมครับจะเป็นในส่วนของวันเด็กแห่งชาตินะครับส่วนรายละเอียดความเป็นมาต่างๆนั้นคุณผู้ชมไปหาดูทางอินเทอร์เน็ตก็แล้วกันนะครับประวัติและความเป็นมาของ งานวันเด็กนะครับเขาเริ่มกันยังไงอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่นะครับจัดกันยังไงและมีการเปลี่ยนแปลงวันที่มาจนกระทั่งถึงวันที่ ที่เป็นวันเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราคมนะครับในการจัดงานวันเด็กเพื่อให้กับเด็กๆได้สนุกสนานกันนะครับเพื่อให้กับเด็กๆได้รับความรู้เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าครับเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญครับคำขวัญวันเด็กอันนี้ยังฮิตติดหูและยังใช้ได้ดีจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญอันนี้คือเป็นคำขวัญวันเด็กที่ ฮอตและก็ฮิตนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้กันอยู่นะครับแม้ว่าคำขวัญวันเด็กที่ออกมาจากคนนู้นคำขวัญวันเด็กที่ออกมาจากคนนี้ดังล่าสุดเนี่ยอะไรนะคำขวัญวันเด็กผมมองว่ามันไม่ใช่คำขวัญวันเด็กนะครับปี 2568 เนี่ยของงองแฮงเนี่ยนะครับผมมองว่ามันไม่ใช่คำขวัญวันเด็กครับมันเป็นเหมือนกับข้อความอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นข้อความที่อารัมภบทอะไรสักอย่างหนึ่งครับนะครับมันไม่ใช่คำขวัญวันเด็กครับคำขวัญวันเด็กมันจะต้องเป็นอะไรที่มันจุดประกายให้กับเด็กๆครับอย่างเช่นที่โดดเด่นกันก็คือที่เราสืบทอดกันมาใช้กันมาหลายปีเลยครับเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญอันนี้เราใช้กันมาหลายปีสำหรับคำขวัญวันเด็กครับคำขวัญนี้นะครับแล้วก็โอเคเลยครับและจริงๆคำขวัญเนี้ยนะครับมันไม่ใช่คำขวัญของอียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรรู้สึกจะเอามาใช้ในปีนึงนะครับมันจะมีอยู่ปีนึงรู้สึกจะใช้คำขวัญเนี่ยเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ปีหนึ่งรู้สึกจะเอามาใช้นะครับของ อียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ใช่ของอียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับมันเป็นของอีกท่านหนึ่งครับผมลืมเอาข้อมูลมานะครับ แต่มันมีอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมไปดูเลยครับความขวัญวันเด็กแห่งชาติที่ว่าเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญนั้นเป็นคำขวัญของใครนะครับคุณผู้ชมหาในอินเทอร์เน็ตครับเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันมีข้อมูลเยอะแยะมากมายให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปหาเลยครับคำขวัญว่าเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญนั้นเป็นของใครนะครับแล้วก็เป็นคำขวัญที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับดีมากๆครับตรงตาม คำขวัญเลยครับเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญครับถูกต้องเลยครับนะครับอ่ะทีนี้มาถึงของเราครับสำหรับในเทปนี้นะครับขอเชิญเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติปี 2568 ที่ สนามกีฬาตำบลนาทอนนะครับอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลครับ โดยภายในงานนั้นจะมีกิจกรรมเยอะแยะต่างๆมากมายครับงานเนี่ยเขาจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 9 นะครับ 9 มกราคม 2568 จนกระทั่งถึงวันที่ 11 มกราคม 2568 ครับ ในงานครับก็จะมีนะครับเด็กๆครับ วันที่ 9 เนี่ยจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับ 9 มกราคม 2568 จะเป็นการแข่งขันฟุตบอล แล้วก็ 10 มกราคม 2568 เนี่ยจะเป็นการแข่งขันชกมวยนะครับมวยไทยครับ แล้วก็วันที่ 11 มกราคม 2568 ซึ่งเป็นวันเด็กนะครับ อันนี้คือเป็นวันเด็กภาคกลางวันเนี่ยก็เด็กๆจะได้ ร่วมกิจกรรมต่างๆมากมายครับ นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ การไปชมครับนี่ชมช้างครับชมช้างจะมีช้างพลายบัวงามที่มาจากจังหวัดพังงา ช้างพลายต้นน้ำก็มาจากจังหวัดพังงานะครับแล้วก็ช้างพัง สาวจันนะครับซึ่งเป็นช้างจากตำบลนาทอนอำเภอทุ่งหว้าของเราจังหวัดสตูลของเรานี่เองนะครับ ช้างพังเพศเมียช้างพลายเพศผู้นะครับ ช้างพลายเพศผู้ช้างพังเพศเมียนะครับโอเคเข้าใจตรงกันครับ นะครับสโลแกนของเขาก็คือว่าฟังเสียงนกนั่งช้างขี่ม้าจูงควายเลกระต่ายป้อนนมแพะชมแกะแวะดูเต่าที่งานวันเด็กแห่งชาตินาทอนปี 68 ครับโอเคคำคล้องจองดีมากครับสำหรับคำเชิญชวนในการเข้าชมงานนะครับทีนี้วันเด็กนะครับ 11 มกราคม 2568 ในช่วงของภาคกลางวันภาคเช้านะครับก็จะมีกิจกรรมเด็กๆมากมายครับมีทั้งสวนสัตว์หรรษานะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปชมกันได้เลยนะครับ ชมการแสดงบนเวทีจากโรงเรียนต่างๆครับชมกิจกรรมฐานการเรียนรู้มากกว่า 10 กิจกรรมนะครับชมการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งครับแล้วก็ชมสวนสัตว์ขนาดย่อมนะครับขนทัพสัตว์ต่างๆมาใกล้ชิดกับเด็กๆนะครับนี่ครับถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมควรที่จะพาเด็กๆไปเที่ยวงานวันเด็กกันที่ ของอบต.นาทอนครับอยู่ที่อำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะครับไปดูสัตว์มีแบบ สัตว์ขนาดย่อมครับสวนสัตว์ขนาดย่อมหรือสวนสัตว์มินิมินิมินินะครับให้เด็กๆได้ไปชมไปดูกันมีกระตงกระต่ายมีช้างนะครับมีควายครับนะครับมีแพะแกะนะครับมีแกะมีแพะมีดูเต่าครับนี่ครับพาเด็กๆไปชมไปดูกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมงานวันเด็กครับวันที่ 11 มกราคม 2568 นี้นะครับที่ สนามกีฬาบ้านตำบลนาทอนอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลครับ ส่วนในภาคกลางคืนนะครับภาคกลางคืนจะมีในส่วนของการแสดงดนตรีครับจากวงนุ่นลิดีครับ แล้วก็ จะมีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไปชมกันได้ครับชมฟรีตลอดงานครับสำหรับการชมนะครับ คุณผู้ชมก็ไปได้เลยครับมีของรางวัลต่างๆมากมายให้กับเด็กๆสำหรับงานวันเด็กแห่งชาติที่อบต.นาทรอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลครับเขาจัดกันที่สนามกีฬากลางตำบลนาทรอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนะครับงานเริ่มตั้งแต่วันที่ 9 มกราคม 2568 จนกระทั่งถึงวันที่ 11 มกราคม 2568 นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข่าวฝากประชาสัมพันธ์อื่นๆกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวมรกตอันดามันครับครั้งที่ 17 อยู่ที่ สนามหน้าเทศบาลตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับชมฟรีตลอดทั้งงานเช่นกันนะครับทั้งศิลปินคอนเสิร์ตก็ชมฟรีกันด้วยครับ 10 กุมภาพันธ์ 2568 ครับชมมารีวันน่านะครับแล้วก็ 11 มกราคม 2568 ชมทีเดทครับแล้วก็ 12 กุมภาพันธ์ 2568 ชมวงพัทลุง 13 มกราคม 13 กุมภาพันธ์ 2568 ชมบาวี 14 กุมภาพันธ์ 2568 ชมวงวันใหม่และโนลามอส 15 กุมภาพันธ์ 2568 ชม วงเมทอนนะครับเจ้าของเพลงบุษบาตาคมไว้ผมยาวเดินดุดชามข้าวหอกไม่พักกินครับ แล้วก็ <laughs> ผมร้องเต็มๆไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับแล้วก็วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ครับชมนุ้ยสุวินาศิลปินชาวจังหวัดสตูลบ้านเรานะครับท่าน อย่าลืมอย่าพลาดกันครับแล้วก็วันที่นะครับ วันที่ 18 ครับเสาร์ 18 มกราคม 2568 สำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของหมัดมวยครับศึกรวมพลคนรักมวยจังหวัดสตูลครั้งที่ 2 จัดกันที่สนามโรงเรียนท่าแพผดุงวิทย์อำเภอท่าแพจังหวัดสตูลนะครับวันเสาร์ที่ 18 มกราคม 2568 ชมมวยมันๆกันมากมายจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ข่าวอีกข่าวหนึ่งครับฝากมานั่นก็คืองานยอนหอยหลอดครับและ วัฒนธรรมพื้นบ้านละงูครั้งที่ 16 ครับอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 มกราคม 2568 นะครับมีกิจกรรมมากมายให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับ 15 มกราคม 2568 ชมศิลปินวงทัพ 56 มกราคม 2568 ชมศิลปินวงเพอ17 มกราคม 2568 ชมวงก้อยกินนาลี 18 มกราคม 2568 ชมพิมพ์พิยดาพิมพ์อรัญชยาภานะครับแล้วก็ 19 มกราคม 2568 ชมอานัทสันละกยาจากใจจะไม่ไปไหนนะครับจะไม่ไปไหนทีนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับในส่วนของโฆษณาครับ โฆษณาแฝงของเราก็จะมีกันทุกเทปนะครับเราอยู่ได้ด้วยการโฆษณาจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินครับเป็นโปรโมชั่นเน็ตแบบไม่อั้นลด speed มาลดความเร็วนะครับเป็นของเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมอันนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับไม่ต้องบ่นว่าราคามันแพงเพราะแพงเหมือนกันหมดทุกค่ายนะครับท่านกดตามรหัสตรงนี้ได้เลยครับชอบจุดโปรโมชั่นโจนไหนก็สามารถที่กดกันได้เลยนะครับเราทำเวลานิดนึงครับแข่งกับเวลาครับแล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับสำหรับ AIS ในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดรหัสในการสมัครกันได้เลยนะครับราคารายละเอียดบอกไว้ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่นี้จะเป็นการโทรไปต่างประเทศสุดประหยัดกดรหัสตามนี้ก่อนนะครับเพื่อสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นแล้วเวลาโทรไปต่างประเทศกด003รหัสประเทศรหัสเมืองแล้วก็เบอร์ปลายทางครับท่าน ต่อไปตัวนี้จะเป็นของ DTAC ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับเน็ตแม่ลด speed มาลดความเร็วเหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดรหัสในการสมัครกันได้เลยนะครับชอบเบอร์ไหนก็โปรโมชั่นก็สมัครกันได้เลยครับตัวนี้จะเป็นของ AIS ในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเหมือนกันนะครับแคปหน้าจอไว้และใช้ในการสมัครกันได้เลยครับครั้งต่อไปก็กดสมัครกันได้เลยนะครับอันนี้ก็ AIS เหมือนกันนะครับ ในระบบเติมเงินครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดรหัสในการสมัครกันได้เลยนะครับตามรายละเอียดตรงนี้นะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามันหนังนะครับโทร 0826499917 หรือจะเป็น ID Line SARAWUTCOMPUTER นะครับ add ไลน์กันได้เลยหรือจะเอาเบอร์โทรมา add เป็นไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับเบอร์โทร 0826499917 add เป็นไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube ของบาจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับงานวันเด็กแห่งชาตินะครับปี 2568 ครับที่อบต.นาทอนนะครับอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลครับก็จัดงานวันเด็กกันขึ้นนะครับระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มกราคม 2568 ที่สนามกีฬากลางตำบลนาทอนครับภายในงานก็จะพบกับกิจกรรมต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นสโลแกนฟังเสียงนกนั่งช้างขี่ม้าจูงวัวแลกระต่ายป้อนนมแพะชมแกะแวะดูเต่าที่วันเด็กนาทอนปี 68 ครับ ย้ำนะครับ เราไปดูช้างครับดูช้างก็จะมีช้างพลายวัวงามจากพังงาพลายต้นน้ำจากพังงาแล้วก็พังสาวจันทร์จากนาทอนทุ่งหว้าจังหวัดสตูลของเรานะครับพระช้างเนี่ยถ้าเป็นพลายก็คือตัวผู้ถ้าเป็น ใช่ไหมล่ะครับ พังตัวเมียครับพลายตัวผู้พังตัวเมียนะครับสำหรับการเรียกช้างนะครับพลายนู่นพลายนี่พลายนั่นนั่นคือช้างตัวผู้ส่วนพังก็คือเป็นตัวเมียครับ นะครับท่านพังนู่นพังนี่พังนั่นก็คือตัวเมียครับ นะครับ แต่ถ้าพังบ้านภาคใต้บ้านเราก็คือพังคือทำให้โหนะครับพังให้โห อ่ะทีนี้กิจกรรมภายในงานครับวันที่ 9 มกราคม 2568 ครับชมการแข่งขันฟุตบอลนะครับแล้วก็วันที่ 10 มกราคม 2568 ชมการแข่งขันชกมวยไทยครับแล้วก็ไฮไลท์กิจกรรมสำคัญสำคัญก็อยู่ที่วันที่ 11 มกราคม 2568 ครับซึ่งเป็นวันเด็กนะครับกิจกรรมวันเด็กในช่วงของภาคเช้าครับสวนสัตว์หรรษาแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการ ชมการแสดงบนเวทีจากโรงเรียนต่างๆชมซุ้มกิจกรรมซุ้มฐานความรู้ซุ้มฐานการเรียนรู้มากมายกว่า10กิจกรรมนะครับ แล้วก็ชมการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งครับ แล้วก็ชมสวนสัตว์ขนาดย่อมครับ มีการขนทัพสัตว์ต่างๆ มากมายมาให้ใกล้ชิดกับเด็กๆนะครับ แล้วก็ส่วนภาคกลางคืนก็พบกับศิลปินวงนุ่นลิดีครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไปเที่ยวงานกันได้เลย รับรองได้ว่าชมฟรีตลอดทั้งงานครับ เด็กๆรุ้นรับรางวัลมากมายเลยทีเดียวครับ กับงานวันเด็กที่อบต.นาทอนครับ ตำบลทุ่งหว้าอำเภอ ตำบลนาทอนอำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลครับอย่าลืมอย่าพลาดแล้วเจอกันนะครับคุณผู้ชม